สวัสดีค่ะ ซิงซิงสวัสดีครับยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน欢迎大家来看 XingXing Family จะบอกว่าชุดที่พาถ่ายนะตอนนี้นะคะ <laughs> กับชุดเมื่อวานคือคนละชุดกันเพราะว่าคนละวันเนาะเมื่อวาน พาสามีนะคะ ไปรายงานตัวกับตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ก็คือทุก 90 วันเนาะสามีพาได้เป็นวีซ่าติดตามภรรยาไทย ก็ในทุกๆ 90 วันเนี่ยเราจะต้องไปรายงานตัวกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดที่เราอยู่นะคะ พาก็เพิ่งพาป๊าป๊าไป แล้วก็ เมื่อวานก็พาซิงซิงไปว่ายน้ำด้วย ก็อาจจะแนบคลิปให้ทุกคนได้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องกันเนอะว่า วันนี้พาจะมาพูดถึงเรื่องอะไร โอเค ถ้าไงนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังสิ่งที่พาจะพูดต่อไปด้วยนะคะ
Go
มาแล้ว
มาแล้วฮูบ
ไปจินชี คนคะเดี๋ยวพาวันนี้พาจะมาพูดถึงเรื่อง ข้อดีของการอยู่จีนเนาะว่าเหมือนสอนอะไรพามาบ้างนะคะ เอาจริงๆเนาะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนใช่ไหมมันก็จะต้องมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ในวันนี้ ที่พาถ่ายเนี่ยพาอยากจะมาพูดถึงข้อดีเขาก่อนเนาะว่าการที่พาอยู่ที่นู่นมีข้อดียังไงบ้างนะคะ อย่างข้อแรกนะคะสำหรับพาเลยเนาะ อุณหภูมิอากาศพารู้สึกว่า มันดีกว่าบ้านเรานะคะดีในที่นี้หมายถึงนะ อย่างที่พาเคยบอกเนาะว่าในช่วงฤดูที่เป็นฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูใบไม้ผลิอะอากาศมันเย็นนะทุกคนคือมันแบบมันฟินนะ <laughs> พารู้สึกว่าเนี่ยมันก็คือเป็นข้อดีแหละที่อยู่เมืองแถบนั้นเนาะเหมือนทำให้แบบ ยังไงอะเรารู้สึกแบบ ไม่จักแร้เปียกอะทุกคน <laughs> รู้สึกว่ามันเย็นมันอุณหภูมิแบบอากาศเย็นๆลมสบายๆแต่ว่าอันนี้ก็อย่าไปเทียบกับเมืองที่เขาอยู่ทางเหนือๆนะเพราะมันก็อุณหภูมิต่างกันอะไรอย่างเงี้ยทางใต้เขาก็จะแบบอากาศเย็นๆหน่อยไม่ได้หนาวมากไม่ได้อะไรมากก็คือโอเคเลยอากาศสำหรับพานะแต่ว่าในเรื่องค่าฝุ่นอะไรอย่างงี้พาจะไม่พูดถึงนะอันนี้เดี๋ยวไปพูดคลิปที่ข้อเสียละกัน อ่ะอย่างเงี้ยก็คือเหมือนทำให้เราแบบรู้สึกว่าเวลาเราออกไปทำงานอะไรเงี้ยเราไม่ได้ร้อนไม่ได้เหนียวเหนอะหนะตัวทุกคนนึกออกปะเวลาเราพาไปเดินพาลูกค้าไปเดินตามตลาดที่มันแออัดแออัดแต่อันนี้ละไว้นะหน้าร้อนเหมือนกัน <laughs> แต่หน้าอื่นๆเนี่ยโอเคมันก็ดีอ่ะมันก็ดีในอีกแบบนึงอ่ะแล้วอย่างข้อที่2นะคะที่จีนสอนอะไรพารู้สึกว่า แบบข้อดีของการที่อยู่ที่นู่นเนาะคือการคมนาคมขนส่งทุกคนการเดินทางนะพาได้รับความสะดวกสบายจากการเดินทางที่จีน เอาจริงๆนะทุกคนพาอย่างที่พาเคยบอกไปแล้วแหละว่า มันก็แตกต่างกันนะเนาะแต่ละเมืองมันก็ไม่ใช่แบบอุ๊ยมีรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินทุกเมืองอย่างสามีพาที่อยู่อ่ะก็ไม่ได้มีรถไฟฟ้าไม่ได้มีรถไฟใต้ดินไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่รถเมล์แต่พารู้สึกว่าเหมือนเขาอ่ะจะพยายามแบบ ให้รถเมล์ที่วิ่งต่างเมืองหรือว่ารถไฟความเร็วสูงอะไรเงี้ยมันเชื่อมถึงกันหมดเลยอ่ะทุกคน มันเป็นข้อดีนะพารู้สึกว่าถ้าบ้านเราทำได้แบบนั้นมันก็ดีมากเลยแต่ถามว่าไอ้คนที่เขาอยู่ชนบทอะทุกคนมันก็ยังไม่มีเข้าถึงหรอกอย่างบ้านลุงสามีพาเขาก็เหมือนต้องขี่มอไซค์มาเพื่อถนนใหญ่ขี่มอไซค์จากบ้านเขามาถนนใหญ่แล้วก็นั่งรถเมล์มาในเมืองอีกทีหนึ่งก็คือคล้ายๆกับบ้านเราแหละแต่ว่าเหมือนมันจะมีความแบบเชื่อมโยงใยถึงกันเยอะกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะไม่พูดถึงแบบ กันดารเนอะเพราะว่าพาก็ยังไม่เคยไปสัมผัสอะไรขนาดนั้นนะคะพาก็สัมผัสส่วนใหญ่ก็สัมผัสในเมืองซึ่งในเมืองเนี่ยเขาโอเคเลยก็คืออย่างเช่นบัตรเนี่ยถ้าเป็นที่กวางโจวเนอะเขาก็จะเรียกว่าหยางเฉิงทงก็คือเป็นบัตรคล้ายๆกับ และปิดบ้านเราอ่ะคล้ายๆกันแต่ว่าบัตรเขาเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดเลยนะตั้งแต่รถไฟใต้ดินเอ่ยรถเมล์เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ ได้ด้วยกันหมดอ่ะพาเลยรู้สึกว่ามันสะดวกอ่ะบัตรใบเดียวเราใช้ได้หมดแล้วเราก็ไปซื้อของเซเว่นอะไรเงี้ยก็ได้ เซเว่นที่นู่นก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเหมือนบ้านเราอ่ะเนาะ เนี่ยแหละค่ะคือข้อดีนะแล้วก็อย่างที่3นะคะข้อที่3นะสำหรับพาคิดว่าการที่อยู่จีน เป็นแบบ ทำให้พาเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องปรับตัวเก่งอะเหมือนสอนการใช้ชีวิตว่าเฮ้ยเราต้องปรับตัวให้ได้อะอย่างการที่เราทำอะไรเนี่ยมันใช้เทคโนโลยีเยอะขึ้นอยู่ที่นู่นนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ Alipay การจ่ายเงินด้วยกระเป๋าตังใน Alipay WeChat คือตอนแรกๆเนี่ยเราไปเราก็ใช้เงินสดเนาะแต่พอตอนหลังคือเหมือนเราต้องปรับตัวอยู่จีนมันก็เหมือนสอนให้พาได้ปรับตัวว่า เนี่ยเธออยู่นี่นะบ้านนี้เมืองนี้นะมันเป็นแบบนี้เธอก็ต้องทำตัวเองให้ตามกระแสสังคมตามเทคโนโลยีบ้านเขานะคะก็คือต้องทำตาม อย่างเงี้ยทุกอย่างเลยอะอย่างสมมติว่าอย่างบ้านเราอะนัดหมอก็คือโทรไปนัดถูกไหมคะแต่ว่าอย่างที่จีนอย่างเงี้ยอย่างที่พาเคยหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ที่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนที่พาบอกว่าวิธีการนัดหมอเนาะก็ต้องนัดในแอปอะทุกคนคือเหมือนทุกคนต้องกลายมาเป็นว่าคนที่ไม่มีมือถืออะก็มีก็ต้องมันก็จะเป็นตู้ตามโรงพยาบาลให้เราไปนัดได้ไม่จำเป็นต้องไปนัดกับบุคคลไม่ต้องจำเป็นต้องโทรไปนัดอะไรอย่างเงี้ยโทรไปนี่แทบไม่ได้เลยนะทุกคนไม่ เขาแทบไม่รับนัดเลยอ่ะก็จะต้องเนี่ยตามแอปแล้วก็เข้าไปตามโรงพยาบาลแล้วก็ไปนัดตามตู้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปนัดไว้ก่อนซึ่งถามว่า ถ้าคนที่มีสมาร์ทโฟนมี แอปพลิเคชันใช้นะคะ WeChat นะคะ หรือว่าคนจีนเรียก Weixin เนี่ย ก็คือมันจะสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการนัดหมอ การนัดอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ใช้ WeChat ได้เลย อย่างสมมุติว่า อย่างบ้านเราอย่างเงี้ย เวลาที่เราจะสมมติ เอาง่ายๆ เอาอย่างตัวพาอย่างเงี้ย สมมุติถ้าพาจะมีเฟอร์นิเจอร์สักตัวหนึ่ง พาแบบทำไม่เป็นอ่ะ ต่อไม่เป็น ประกอบไม่เป็น เป็นผู้หญิง โอ้ยกไม้ไม่ไหว โอเค พาก็แค่เข้าไปในแถวเป่า แล้วก็ไปแจ้งเขา แจ้งร้านเนาะว่าเราต้องการคน ส่งคนมา ก็แค่มี มันก็จะมีให้คลิกนะว่ามีคนค่า เขาเรียกนะ ค่าแรงที่ให้คนมาประกอบเท่าไหร่ คือทุกอย่างมันสามารถทำได้ด้วยเทคโนโลยีหมดเลยนะคะ อย่างเอาจริงๆอย่างบ้านเราบางทียังต้องโทรเนาะ อาจจะคนรู้จักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นู่นเขาจะไม่นะ เขาก็จะแบบ ทุกอย่างมันสามารถผ่านออนไลน์ ผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้เกือบหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาจริงๆนะ คือต้องยอมรับเนาะว่าถึงเขาจะเป็น คอมมิวนิสต์ เอาง่ายๆตรงๆทุกคนเหมือนจะเป็นคอมมิวนิสต์ แต่ว่าในเรื่องในแง่ของเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เป็นรองใครนะคะ ณ ตอนนี้เนาะ เขาก็ไม่ได้แบบเป็นรองใครจริงๆ โอเค ค่อนข้างโอเคเลย ก็ทุกอย่างก็คือแบบออนไลน์เชื่อมระบบถึงกันหมด ขนาดแค่ตัวเราเนี่ย เรื่องแบบไป รายงานตัวกับสถานีตำรวจเขาอะ เขาเรียก เวลาเราเข้าไปประเทศเขาเราต้องรายงานตัว ถ้าเราไม่ได้พักโรงแรมนะคะ ถ้าเราพักบ้านคนอื่นอะไรเงี้ย เราต้องไปรายงานตัวใช่ไหมคะ ภายใน 24 ชั่วโมงเนาะ มันก็จะเชื่อมถึงกันหมดเลยนะ ก็คือรู้หมดเลยว่าเนี่ย อีคนเนี้ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวบางคนเนี่ยโดนมาถึงหน้าบ้านเลยว่า ไปรายงานตัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ รู้ว่าเราซื้อบัตรซื้อตั๋วไปที่ไหนไปลงอะไรยังไงนะคะ จีนเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลย เขาก็จับตามองอ่ะทุกคน เพราะว่าถือว่ามันเป็นต่างชาติแล้ว เขาก็มีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วส่วนข้อที่4สำหรับพานะ พาพูดถึงความปลอดภัยเลย กฎหมายเขาแรงไงคะทุกคนนึกออกปะ เหมือนกฎหมายที่จีนเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์นิดนึง เพราะว่าในเมื่อเขาเป็นคอมมิวนิสต์เนาะ เขาจะ เอาง่ายๆตรงๆนะ จะทำอะไรก็ได้นะคะ ในเรื่องรัฐบาลเป็นใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายที่จีนจะค่อนข้างรุนแรง พาเนี่ยไม่ค่อยทราบตัวบทลงโทษเท่าไหร่นะ แต่ว่าตั้งแต่พาไปอยู่เนี่ย อาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ย มันน้อยมาก แล้วก็ไม่ค่อยเจอ แต่ถามว่าเฮ้ยเจอคนทะเลาะกันไหม ต่อยตีอะไร ตบตีอะไรเงี้ย มีนะ ก็มีแบบว่า แต่ว่าในเรื่องของการปล้น การใช้ปืน อาวุธปืนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่จะเป็นมีด เพราะว่าที่จีนเนี่ยเขาพกปืนเนี่ยมันผิดกฎหมายนะคะ ก็ลงโทษรุนแรงอะไรอย่างงี้ ก็เลย ถามว่าก็เลยคนก็เลยไม่ค่อยพก <laughs> ไม่เอาง่ายมันไม่ง่ายเหมือนบ้านเราทุกคนเวลาเราทะเลาะกันเรื่องขับรถเงี้ยเขาก็ แค่บีบแตรแล้วก็ ไปต่างคนต่างไปไม่มาลงแบบชักปืนจ่อหรือว่าชักปืนยิงเหมือนบ้านเราอะนะคะหรือว่าเรื่องการข่มขืนเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาปิดข่าวหรือเปล่านะแต่ไม่เคยเจอข่าวเอางี้ดีกว่าไม่ค่อยเคยเจอข่าวของที่จีนเนาะ เราก็ต้องตามสื่อของเขาอะนะซึ่งสื่อของเขาก็ถูกควบคุมโดยรัฐบาลนี่แหละแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามีไม่มีแต่รอบตัวที่เราเจอเนี่ยมันไม่มี ฆ่าข่มขืนอะไรเงี้ยเราไม่เจอนะคะตั้งแต่พาไปอยู่เนี่ยก็ไม่เจอก็อย่างมากก็เป็นรถชนตบตีทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรอย่างเงี้ยมีแทงก็มีแต่ว่าอย่างอื่นร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยยิงปืนกันอะไรอย่างเงี้ยพักก็ไม่เจอเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็คือข้อดีเนาะแล้วข้อสุดท้ายเนาะสำหรับพานี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเลยล้วนๆเลยนะคะไม่อ้างอิงเหตุใดก็คือการที่อยู่จีนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ค่อยบ้าวัตถุเท่าไหร่ <laughs> ในที่นี้หมายถึงผู้หญิงอะเนาะบางทีก็จะชอบแบบของแบรนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราอยู่จีนอะคือคนส่วนใหญ่อะซึ่งคนโดยส่วนใหญ่เขาไม่ได้มานั่งดูว่าคุณจะใช้กระเป๋าแบรนด์รองเท้าแบรนด์หรือว่าเสื้อผ้าแบรนด์หรือเปล่าอ่ะคือมันก็มีนะคนที่เขาใช้แต่ว่ามันส่วนน้อยนะคะอย่างแบบ 10-20% ของประเทศเขาอ่ะ พาก็เลยรู้สึกว่ามันก็แบบไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอะมันก็ไม่ค่อยได้แบบเยอะอะ คือประมาณว่า ในรอบตัวพานะที่มีเพื่อนคนจีนนะทุกคนก็คือ10คนอาจจะมีสักคน2คนเท่านั้นเองที่เขาแบบเหมือนใช้กระเป๋าแบรนด์นะนอกนั้นก็จะแบบก็คือใช้กระเป๋าทั่วๆไปไม่ได้ซีเรียสเรื่อง กระเป๋ารองเท้าอะไรเท่าไหร่นะคะแต่ไอ้ถามว่ามันมีไหมมันก็มีแต่ว่าการกลายเป็นว่าเหมือนเราใช้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีใครเขาจะมามองหรือว่าชื่นชมเราใช้แบบไหนก็คือไม่มีใครสนใจนั่นเองอะทุกคนเอาง่ายๆแต่คนจีนเนี่ยไอ้เรื่องวัตถุนิยมอะไรอย่างเงี้ยเอา พาอยากจะพูดใน EP ต่อไปแล้วกันเขามีนะไอ้เรื่องบ้า แบรนด์เนี่ยก็มีก็เจอนะคะแต่สำหรับพาไงสำหรับพาเนาะในตัวพาเองเนี่ยพารู้สึกว่าพาอยู่นู่นพาก็ไม่ค่อยได้แบบยึดติดกับอะไรพวกนี้นะคะรถอย่างเงี้ยก็จะขับยังไงก็ได้ อยู่ยังไงก็ได้แบบเจอกินข้าวข้างทางหรือจะกินข้าวดีๆหน่อยอย่างเงี้ยคือแบบว่าก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรแต่ว่าไอคนที่เขาซีเรียสเนี่ยมันก็มี ก็เนี่ยแหละแบบทำให้พาไม่ได้รู้สึกถึงคิดถึงวัตถุเท่าไหร่เอาง่ายๆพาก็ถามว่ามันเป็นข้อดีสำหรับพาไงแต่ว่าคนอื่นเนี่ยพาก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะเป็นยังไงเจออะไรบ้างแต่สำหรับพาเนี่ยคือสังคมที่พาเจอเนี่ยมันไม่ค่อยยึดติดไม่ค่อยอะไรกับพวกนี้พาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นข้อดีแหละตอนพาอยู่ที่นู่นเนี่ยมันก็สอนพาในเรื่องนี้ เอาเป็นว่าถ้าไงนะคะก็ครบแล้วเนาะพาก็พยายามจะมาพูดกับทุกคนว่าเนี่ยที่นู่นเป็นยังไงประสบการณ์ชีวิตพาที่นู่นเจออะไรมาบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ ถึงจะอยู่ได้ไม่นานไม่ได้เป็น10 ปีนะคะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอยู่ตลอดนะปกติก็มีกลับมาไทยบ้างแต่เนี่ยรอบนี้คือกลับนานสุดแล้วจริงๆ <laughs> ไม่เคยกลับไทยเกินกี่เดือนเลยอะแบบปกติกลับมาก็แค่อย่างมากก็เดือนเดียวนะคะแล้วก็กลับไปอยู่จีนนะคะแต่เนี่ยรอบเนี้ยก็คือแบบนานสุดแล้วนะคะเป็นปีแล้วก็ยังไม่ได้กลับไปเนาะค่ะแล้วก็เอาเป็นว่าถ้าไงนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะพาก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พาด้วยนะคะกด Subscribe ด้วยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ Sing Sing Family ค่ะ อ๋ออย่าลืมค่ะทุกคนขอฝากร้านนิดนึงนะคะตอนนี้พาเปิดร้านขายของนะคะเพื่อหารายได้พิเศษเพิ่มนะคะ เข้าไปได้นะคะที่ Facebook Page Fan Page นะคะก็คือ Sing Sing Family เลยค่ะเหมือนชื่อช่องเลยค่ะ ตอนนี้ยังมีช่องทางเดียวที่ติดต่อได้ก็คือช่องทางนั้นนะคะแล้วก็มี Sing Sing Diary นะคะอันนั้นก็จะเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจของน้องนะคะใน ใครที่สนใจ คืออยากรู้แหละว่าเด็กเป็นโรคหัวใจแล้วเราจะรักษาอะไรยังไงให้เขาหายยังไงก็ไปชมได้นะแล้วก็ใครที่ มีลูกมีหลานนะคะก็แนะนำเพจ Sing Sing Family ด้วยเพราะว่าพาก็จะเอาของมาขายนะคะก็เป็นของที่นำเข้าจากจีนแล้วก็อเมริกาด้วยเพราะว่าเพื่อนพาอยู่อเมริกาเนอะก็อาจจะมีลงของอเมริกาด้วยบ้างโอเคค่ะถ้าไงบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ